ท่านพี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่าน เป็น เงื่อนไขหลักที่ เราจะต้องพยายามนะครับนะซีฮัตตักเตือนกันในทุกวันศุกร์นั่นก็คือให้พวกเรา ได้เป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง พี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามแม้ว่าจะผ่านมา ในยุคที่ถือว่ายุคสุดท้ายคือยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผ่านมา 1,400 กว่าปีแล้ว หลักธรรมคำสอนนี้ยังคงทันสมัยกับคนในทุกยุคทุกสภาพการ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ เป็นหนึ่งใน ถ้อยคำที่มีความยิ่งใหญ่และมีความ งดงามอย่างยิ่งในการที่เรานั้นจะได้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ท่านรอซูลมักพูดประโยคที่สั้นไม่ได้ยาวมากแต่ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความหมายและลึกซึ้ง ในการที่บรรดาอุมมะห์ของท่านจะนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต หะดีษบทนี้ได้บันทึกจากผู้ที่ได้จดจำหะดีษมากที่สุดนั่นคือท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านเข้ารับอิสลามฮิจเราะห์ปีที่7 4 กว่าปีเท่านั้นที่ท่านอยู่กับท่านรอซูลแต่ท่านเป็นคนที่จดจำหะดีษมากที่สุด พี่น้องครับหลายวาระหลายเหตุการณ์ที่ท่านรอซูล มักจะมีบางทีซอฮาบะห์มาถามบ้างว่า สิ่งใดเป็นการงานที่ประเสริฐสิ่งใดเป็นการงานทำไปแล้วอัลลอฮ์รัก หรือบางครั้งท่านรอซูลก็จะสั่งเสียกับบรรดาซอฮาบะห์ วันนี้ หะดีษถูกบันทึกในท่าน อิหม่ามอะห์มัดและท่านอิหม่ามติรมิซี อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ กาละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว เป็นประโยคที่เป็นหนึ่งในเทคนิคหรือวิธีการที่จะแสดงถึงความรัก ความห่วงใยกับคนที่เรารักท่านรอซูลมักจะทำสิ่งนี้ นั่นก็คือบางครั้งท่านเคยบอกเด็กท่านก็จะจับที่บ่าของเขา บางทีท่านก็บอกว่าฉันรักท่านมากฉันขอสั่งเสียท่าน และในวันนี้รูปแบบการสอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลได้ใช้ประโยคว่ามันยะคุดุมินนี คัมซะคิซอลิน ฟะยะอมัลุบิฮินนะ เอายุอัลลิมุฮุนนะบิฮินนะ ท่านรอซูลใช้ประโยคว่าใคร จะรับเอาจากฉันไหม5ประการต่อไปนี้ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่งอยู่กันและท่านรอซูลก็บอกว่าใครจะรับเอาไปจากฉันไหม5ประการต่อไปนี้ เมื่อเขารับมันไปแล้วเขาจะได้เอาไปปฏิบัติ หรือเมื่อเขาเอามันไปแล้วเขาจะได้สอน5สิ่งนี้กับผู้คนทั้งหลาย แน่นอนครับวันนี้ถ้าเรารับฟัง5ข้อต่อไปนี้ อินชาอัลลอฮ์เราก็เอาไปใช้ตัวเรา และเมื่อเราจำแล้ว เราก็จะต้องไปบอกคนในครอบครัวของเรา เช่นบอกภรรยาเราบอกลูกเราบอกญาติญาติเราบอกเพื่อนๆเรา5ประการต่อไปนี้เป็น5ประการที่พี่น้องครับ คนที่ได้ยินอย่างนี้ รีบกล่าวเลยอบูฮุรอยเราะห์กล่าวว่ากุนตุอะนะยารอซูลุลลอฮ์ฉันครับ อะนะยารอซูลุลลอฮ์ฉันขอรับมันไป5ประการนี้ เมื่อซอฮาบะห์ที่ไม่รีบที่จะเร็วไม่รอรีที่จะปล่อยโอกาสทองของชีวิตเพราะหลายครั้งสิ่งนั้นมีคนเดียวมีเรื่องเดียว บางทีท่านนบีก็ถามว่าวันนี้ใครบวชบ้างวันนี้ใครไปร่วมละหมาดญะนาซะห์บ้างซอฮาบะห์บางท่านก็ยกมือบอกฉันครับฉันครับ แต่วันนี้ท่านนบีถามว่าใครจะเอาไปอบูฮุรอยเราะห์เป็นคนแรกที่ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าฉันขอรับมันไป ท่านรอซูลฟะอัคซบิยะดีฟะอัดดะฮุนนะฟีฮา ท่านรอซูล แสดงถึงความรักที่มีต่อซอฮาบะห์จับมือของเขา ท่านนบีได้จับมือของฉันแล้วท่านก็นับ5ประการที่จะบอกว่าเอาไปปฏิบัติและเอาไปสอนต่อนะ ประโยคแรกท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอน กับท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่า อิตตะกิลมะฮาริมะ ตะกุนอับดันนาซีอบูฮุรอยเราะห์ ท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อบูฮุรอยเราะห์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่เป็นข้อห้ามทั้งหลายของพระองค์ เมื่อท่านสามารถที่จะระงับ ยับยั้งตัวเองจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮ์แล้ว ตะกุนอับดันนาส ท่านจะเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ดีที่สุดในบรรดาผู้คนทั้งหลาย คำว่าอิตตะกี อัลมะฮาริมะนั่นหมายความว่า ให้เรายำเกรง ในการทิ้งแล้วก็ทำห้าม ทำก็คือในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม แล้วก็ห้ามทิ้งในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ นั่นก็คือกรอบของคำว่าตักวา ยึดมั่นปฏิบัติในทุกสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้คือห้ามทิ้งละหมาดรอมฎอนต้องบวช มีสตังค์ต้องจ่ายซะกาตเมื่อมีความพร้อมต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นั่นก็คือยำเกรงต่อสิ่งที่เป็นข้อห้ามคือห้ามละทิ้งต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ตรงกันข้ามห้ามกระทำในสิ่งที่เป็นข้อห้ามห้าม ดื่มสุราห้ามกินดอกเบี้ยห้ามผิดทำซินาห้ามต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามไว้เมื่อท่านสามารถทำให้ตัวเองเป็นคนที่ปฏิบัติในทุกสิ่งที่คำสั่งใช้ ออกห่างจากทุกสิ่งที่ห้ามท่านจะเป็นบ่าวที่ภักดีที่สุดจากบรรดาผู้คนทั้งหลาย ประการที่สองพี่น้องครับ วารดี บิมากอซามัลลอฮ์ ตะกุนอักนันนัสอบูฮุรอยเราะห์ ท่านจงเป็นคนที่มีความพึงพอใจ ท่านจงพึงพอใจ ด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้มอบให้แก่ท่าน จงพอใจ ในชีวิตณปัจจุบันที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มอบให้แก่ท่าน เมื่อท่านพอใจ ท่านจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดจากผู้คนทั้งหลาย ง่ายๆพี่น้องครับ คนหนึ่งมี100,000 บาท แต่ถ้าไม่พอความอยากมันมาจนทันที คนคนหนึ่งมีเงิน1 ล้านบาทในบัญชี ยังอยากจะมี2 ล้านบาทจนทันที แต่คนคนหนึ่งเขามี500อัลฮัมดุลิลลาห์พอเลย500เขาร่ำรวย คำว่าร่ำรวยตรงนี้คือ คำว่าร่ำรวยในมุมมองอิสลามไม่ได้หมายความว่าจะมีเงินมากจะมีเงินน้อยแต่คำตอบก็คือว่าสิ่งที่มีอยู่พึงพอใจหรือไม่ บ้านที่มีอยู่พึงพอใจหรือไม่ รถที่ใช้อยู่พึงพอใจหรือไม่สตังค์ที่มีอยู่พึงพอใจหรือไม่ นั่นแสดงว่าปริมาณไม่ใช่เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะร่ำรวย คนรวยถ้าพอก็รวย คนไม่รวยพอก็ร่ำรวยแต่ความรวยที่อิสลามต้องการคือรวยที่หัวใจ ทุกวันนี้ปัญหาการต้มตุ๋นการคดโกงการหลอกลวงที่มันแพร่สะพัดในสังคมของไทยเราคืออะไรความอยาก จนกระทั่งไม่ได้คิดแล้วว่าทรัพย์ที่ได้มามันจะฮาลาลหรือฮารอมสุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็ไม่รอดกฎหมายที่วางเอาไว้บนหน้าดุนยาใบนี้ แต่อิสลามสอนว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธา ที่จะเป็นคนร่ำรวยนะที่อัลลอฮ์คือคนที่พอใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์มอบให้กับเขา ถ้าเรามีสิ่งนี้พี่น้องครับบอกเลยว่าเราจะมีความสุข และเราจะยอมรับในบริบทที่อัลลอฮ์ตะอาลารู้แล้วว่าเรา คือเราตัวเราควรจะอยู่อย่างไรในสังคมอย่างนี้เราจึงจะมีความสุขและเราจะปลอดภัย นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลาก็รู้ว่าคนบางคนถ้าร่ำรวย อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ อัลลอฮ์ตะอาลารู้ว่าคนบางคนไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งสูงแบบนี้แหละ และเขายังคงเป็นคนที่ มีความพึงพอใจและยังคงยำเกรงในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามเขาจะเป็นบ่าวที่ดีที่สุดและเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด พี่น้องครับ สองประการนี้ เป็นสองประการที่เน้นในภาคอิบาดะห์ เน้นภาคอิบาดะห์ ซึ่งเป็นสองประการที่มันครอบคลุมถึงหลักเตาฮีดการยึดมั่นยำเกรงต่ออัลลอฮ์ การปฏิบัติอิบาดะห์ที่เป็นคำสั่งใช้ ประการที่สามกับประการที่สี่มันเป็นเรื่องของมุอามาลาต คนที่เป็นมุสลิมจะต้องอิบาดะห์ดีอะกีดะห์ดี มุอามาลาตต้องไม่บกพร่องอัคลากต้องงดงาม สองประการที่ท่านนบีได้บอกกับอบูฮุรอยเราะห์ว่า วะอะฮซิน อิลาจาริกะตะกุนมุมินัน พี่น้องครับ ประการที่สามบอกกับอบูฮุรอยเราะห์ว่าท่านจงปฏิบัติดี ประการที่สามเป็นเรื่องมุอามาลาตภาคสังคมการปฏิสัมพันธ์การอยู่ร่วมกัน ท่านเน้นเลยว่าหนึ่งในความสุข ที่จะเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของคนทั่วๆไปรวมไปถึงคนที่เป็นมุสลิมนั่นคือจงทำดีกับเพื่อนบ้านของท่าน วันนี้เรามีเพื่อนบ้านติดกับบ้านเรา ถ้ามีใครมาพูดกับเราว่าข้างบ้านชมเรา เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราเหนือกว่าแต่เราภูมิใจว่าเรารอดพ้นเพราะนบีบอกว่าถ้ากุนมุมินัน ใครที่ทำให้เพื่อนบ้านของเขามีความสุข รู้สึกว่าอยู่แล้วรักใคร่อยู่แล้วเป็นกำแพงบ้านซึ่งกันและกันได้นบีบอกว่าคนอย่างนี้แหละเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ เพื่อนบ้านยิ่งเป็นญาติเราเป็นพี่น้องเราแน่นอนครับมันกระชับเหนือมาก แต่ถ้าเป็นพี่น้องกันแท้ๆต้องกันกำแพงแยกกันทะเลาะกันบอกเลยว่าเราไม่สามารถก้าวไปสู่ความเป็นผู้ศรัทธาได้ รองลงมาเพื่อนบ้านเราอาจจะไม่ได้เป็นญาติเราเป็นพี่น้องมุสลิมหน้าที่เราต้องดูแล เหนือกว่านั้นเพื่อนบ้านเราถ้าไม่ใช่มุสลิม เราก็ต้องดูแล จนกระทั่งท่านนบีบอกว่าญิบรีล มาเน้นฉันมาบอกฉัน จนกระทั่ง ฉันคิดว่าเพื่อนบ้านของฉันจะรับมรดกจากฉันได้ อิสลามเน้นเลยว่าแน่นอนในสี่ประการ ที่จะทำให้คนมีความสุขที่แท้จริง ภรรยาดีบ้านดีรถดีเพื่อนบ้านดี ถ้าเรามีสี่สิ่งนี้พี่น้องครับเราเป็นคนที่มีความร่ำรวยสุดแล้ว ความสุขสุดแล้วบ้านดีภรรยาดี รถพาหนะที่พาเราไปในเรื่องที่ดีและเรามีเพื่อนบ้านที่ดีและเราก็ปฏิบัติดีกับเขา ประการที่สี่พี่น้องครับ วะฮับบะลินนัส มาตุฮิบบุลินัฟซิก จงให้ความรักอบูฮุรอยเราะห์จงให้ความรักกับผู้คนทั้งหลาย เหมือนกับความรักนั้นท่านอยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวของท่านเอง จงแบ่งปันเผื่อแผ่ความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้พี่น้องของท่านให้ได้เหมือนกับที่ท่านรักอยากจะให้ตัวของท่านเอง ถามว่าเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมครับ มีใครบ้างจะมีจิตใจที่งดงาม และยิ่งใหญ่บรรชาวอันซอรอย่าภรรยาตัวเองให้แต่งงานกับชาวมุฮัจิริน แบ่งทรัพย์ครึ่งหนึ่งที่มีให้กับมุฮัจิรินที่อพยพมานั่นคือใจของการที่เขารักแก่พี่น้องของเขานั่นคือตัวอย่าง แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำถึงท่านในยุคอันซอรมุฮัจิริน แต่วันนี้ขอให้เราได้มีโอกาสให้สิ่งที่เรารัก แก่ตัวของเราเช่นเราอยากให้พี่น้องเรายิ้มให้เรา เราก็ต้องยิ้มให้เขาก่อน เราอยากให้พี่น้องเราพูดดีกับเรา ทุกคำที่หลุดจากปากของเราเป็นถ้อยคำที่งดงาม มันเป็นความ งดงามที่ต่างคนก็ต่างได้รับ เราไม่อยากให้ใครมาด่าเรา เช่นเดียวกันครับ เราก็อย่าไปด่าเขา เราไม่อยากให้ใครมาละเมิดเราเราก็อย่าไปละเมิดเขา นี่คือหลักธรรมคำสอนที่เป็นมิติที่เป็นหลักธรรมที่งดงามที่อิสลามสอนบรรดาผู้ศรัทธาให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จว่าการที่เรานั้นจะเป็นคนที่รักในสิ่งที่ ให้กับพี่น้องของเรา ถ้าคุณมุสลิมันท่านจะเป็นมุสลิมผู้นอบน้อมที่แท้จริง และประการสุดท้ายพี่น้องครับ วะลาตุกซิรอัดฎอฮิก ฟะอินนะ กัสรอัดฎอฮิก ตะมูตุตุมีตุอัลกอลบะ สามประการสี่ประการโทษครับพี่น้องเป็นคำสั่งใช้ พันในเรื่องของ อิบาดะห์อะกีดะห์มุอามาลาตนั่นก็คือให้ยำเกรงในสิ่งที่เป็นข้อห้าม พึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรา ให้ความรักให้ความดีทำดีกับเพื่อนบ้าน และมอบสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องของเราเหมือนที่เราอยากได้กับตัวเราเอง และประการสุดท้ายเป็นข้อห้าม แต่แน่นอนครับคำห้ามตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ห้ามขาด แต่นบีบอกว่า ท่านอย่าเป็นคนที่หัวเราะมาก ท่านอย่าเป็นคนที่หัวเราะมาก เพราะใครที่วันๆเอาแต่เพลิดเพลินสนุกสนานไปวันๆอยู่แต่ความสนุกเฮฮากับชีวิตดุนยาใบนี้ท่านนบีก็กลัวเป็นห่วงว่าหัวใจของเขานั้นจะตายด้าน เพราะนบีบอกว่าแท้จริงการหัวเราะมากเป็นเหตุทำให้หัวใจตายด้านแต่การหยอกล้อกระชับสัมพันธ์ในเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่สามารถทำได้แต่อิสลามก็เป็นห่วงว่าคนบางคนบางทีพูดตลกปกฮาเอาแต่เฮฮาไปวันๆจนกระทั่ง คำเฮฮามากๆจนกระทั่งลืมอาคิเราะห์สุดท้ายหลงเพลินกับโลกดุนยาเพราะครั้งหนึ่งท่านนบี ได้เห็นเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หัวเราะกัน ท่านนบีก็เตือนว่า หากว่าพวกท่านรู้ และรู้ เหมือนสิ่งที่ฉันรู้ ฉันจะบอกพวกท่านเลยว่าพวกท่านจะหัวเราะกันน้อยลง และพวกท่านก็จะร้องไห้กันมากขึ้น พี่น้องครับ5คำสั่งเสีย ในวันนี้ ถ้าหากว่าเราสามารถเอาไปปรับใช้และไปบอกต่อได้ คงจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ที่มาผ่านมา 1,400 กว่าปีแล้วเหมือนที่นบีบอกว่าเอาไปปฏิบัติแล้วเอาไปบอกต่อมันคือ5ถ้อยคำ5ประโยคที่เป็นความงดงามในการดำเนินชีวิตทำให้อะกีดะห์ของเราสมบูรณ์อิบาดะห์ของเราสมบูรณ์ มุอามาลาตของเราดีและอัคลากจรรยามารยาทของเรางดงามด้วยหนึ่งเน้นย้ำพี่น้องครับให้เราจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่เป็นข้อห้ามของพระองค์และเราจะเป็นบ่าวที่ดีที่สุดให้เราพึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเราเราจะเป็นคนร่ำรวยที่สุดในบรรดาผู้คนทั้งหลายปฏิบัติดีกับเพื่อนบ้านเราจะเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ จงให้ความรักกับพี่น้องของเราเสมือนว่าเราอยากให้กับตัวเราเองเราจะเป็นผู้ที่นอบน้อมเป็นมุสลิมที่แท้จริงและสุดท้ายระมัดระวัง อย่าเป็นคนที่หัวเราะมากจนเกินจนไม่มีขอบเขตเพราะมันเป็นเหตุทำให้หัวใจของเรานั้นตายด้านครับอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ